พี่ครับถ้าไม่ทักว่าทักครับจะทักว่าอะไรดี ฟังเลยนะ ผมจะเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้ฟังแล้วกันนะ คือมันมีเพื่อนอยู่คนนึงเรียกสั้นๆว่าสายแล้วกันไอ้สายเนี่ยชอบผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยผมกับโยเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับไอ้สายก็คือแบบเดินกลับบ้านด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้ แล้วคนเนี้ยคือแบบเหมือนเป็นดาวโรงเรียนนิดนึงก็คือแบบดังเลยอะแล้วไอ้สายเว้ยมันก็เลยอยากที่จะทักไอจีสาวคนนั้นไปอะเสร็จแล้วปุ๊บไอ้สายก็ปรึกษาพวกผม ผมกับโยเนี่ยก็คุยกับไอ้สายเฮ้ยสายมึงอย่าทักไปว่าทักครับเว้ยมึงทักไปแบบว่าแนะนำตัวมึงอยู่อะไรหรืออะไรอย่างงี้มึงแบบว่าอยากทำความรู้จักกันก่อนก็ได้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ทักไปแบบแนะนำตัวเองเป็นสุภาพบุรุษอะแต่ไอ้สายเว้ยมันก็ทักไปหาเขาแต่ว่ามันไม่ได้ทักคำว่าแบบที่พวกผมแนะนำอะมันทักว่าทักครับเว้ยที่ได้คืออะไรรู้ปะ ไม่ตอบ เสร็จแล้วมันมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งก็คือบนหอประชุมใช่ปะคือไอ้สายเนี่ยมันได้ไปนั่งข้างหลังผู้หญิงที่ชอบไอ้ผู้หญิงที่มันชอบอ่ะมันก็หยิบโทรศัพท์แชทไอจีขึ้นมา แล้วมันก็เห็นแชทไอ้สายอ่ะ แล้วมันก็เอาให้เพื่อนผู้หญิงของคนนั้นดูอ่ะ แล้วก็นั่งขำกันเว้ย แล้วแบบโอ้ไอ้สายไอ้นั่นแหละ แล้วไอ้สายก็คือแบบว่า เรียบร้อย